เมสเซ่ แฟรงก์เฟิร์ต เยอรมันดันผู้ประกอบการไทยร่วม สาม งานแฟร์นานาชาติยักษ์ใหญ่เปิดประตูสู่ตลาดโลก เรียกได้ว่าเปิดโอกาสครั้งสำคัญให้ผู้ประกอบการไทยได้เข้าร่วมงานสุดยิ่งใหญ่ Ambiente Christmas World Creative World สองพันยี่สิบหก จัดโดยเมสเซ่ แฟรงก์เฟิร์ต เยอรมัน โดยได้รับเกียรติจากนายสเตฟาน โคซอสกี รองประธานอาวุโสเมสเซ่ แฟรงก์เฟิร์ต เยอรมัน ร่วมพูดคุยค่ะ โดยเปิดเผยว่างานในครั้งนี้ไม่ใช่แค่งานแสดงสินค้า แต่เป็นศูนย์รวมแรงบันดาลใจ เทรนด์ใหม่ระดับโลก และโอกาสทางธุรกิจด้านสินค้าไลฟ์สไตล์ของตกแต่งเทศกาลและงานสร้างสรรค์ที่จะเชื่อมโยงผู้ผลิตแบรนด์ดีไซเนอร์และผู้ค้าปลีกจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก โดยคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนค่ะ โดยงานจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หกถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ เมืองแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี งานนี้จะช่วยเปิดโอกาสทางการตลาดให้ผู้ประกอบการสามารถเจาะตลาดใหม่ทั้งยุโรป เอเชีย และตะวันออกกลาง ที่พร้อมจะต่อยอดธุรกิจสู่สากลกันค่ะ
Okay, let's, let's start with Ambiente, and the highlight of the fair is the fair itself. I don't want to promote any single product, but, but the design topic is most important over all Ambiente. Yeah, let's see on the table, yeah, in the home appliances, or maybe also in the uh, flooring. Second, Christmas World is Christmas again. Yeah, and it's more than Christmas, it's Easter, it's uh, Halloween, and you will be inspired for the next season. And Creative World is a D I Y show, and the Creative World will show you what it will be in the shops in the next months or in the next, next season for Christmas. So it's a wide variety with a lot of, lot of highlights. Yeah, too much highlights just to mention one.
คือ ทั้งสามงานนะครับ คือ Ambiente เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ เรื่องของบ้านทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของ Christmas World ก็เป็นเรื่องของสินค้าสำหรับพวกเทศกาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือฮาโลวีนหรืออื่นๆนะครับ ซึ่งคนจะเห็นว่า ควรจะมีอะไรในเทศกาลข้างหน้านะครับ ดี ไอ วาย ก็คือเป็นเรื่องของ เรื่องของ Creative World ก็เป็นเรื่องของ ดี ไอ วาย เป็นเรื่องของแนวคิดใหม่ๆ ซึ่งจะทำขึ้นมานะครับ
Most important is your home is still your home. Yeah? And most of you want to decorate Your home properly. You want to have a cozy home, you will have to have a nice table, you will have nice glasses. So it doesn't matter in which price level you are buying, yeah? But we think, yeah, that you will buy, yeah, in the cheaper, mid or higher price segment. So yes, we know the economy is not good, but as long home is important for you and for us, yeah, you will invest in your home.
ค่ะก็เนื่องจากว่าเอ่อเขาทราบทราบดีนะคะว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้ไม่ได้ดีไม่ได้ดีเลยนะคะแต่ว่าเอ่อทุกคนอ่ะก็เห็นความสำคัญบ้านของบ้านเนาะบ้านก็คือบ้านค่ะไม่ว่ายังไงก็เราก็มองว่าเอ่อทุกคนก็ยังอยากจะตกแต่งบ้านอยู่ก็เลยต้องมีเอ่อมาซื้อซื้อเอ่อของพวกพวกของใช้พวกนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
And in addition um, to that, we have the HoReCa, hotel, restaurant, catering, hospitality. And for hotels and restaurants, it's more important to be fancy, yeah, to have a good look on the table, on the walls, yeah, nice cutlery. So if you want to survive in the shark basin of hotel change or boutique hotels, yeah, you have to invest, and not only in toilet articles, yeah, you have to invest in something what your customer remembers.
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีในส่วนของธุรกิจโรงแรมนะคะที่ที่ยังจะต้องมีการซื้อวัสดุอุปกรณ์อย่างเช่นในของใช้ในครัวหรืออะไรที่มันต้องมีความสวยงามเพิ่มเพื่อเพิ่มระดับหรือคุณค่าให้กับโรงแรมของคุณด้วยเพื่อที่จะไม่ทำให้พ่ายแพ้ต่อเชนอื่นๆของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเพราะฉะนั้นโรงแรมเหล่านี้ก็ยังธุรกิจเหล่านี้ค่ะก็ยังจะต้องมีการลงทุนในส่วนส่วนของตกแต่งของใช้โรงแรมด้วย
สำหรับคนไทยนะครับงานเนี่ยถ้าเป็นผู้ประกอบการผู้ส่งออกเนี่ยก็ถือในงานนี้สำคัญที่สุดของโลกอยู่แล้วนะครับบางคนก็ไปมา สามสิบ กว่าปีนะครับอีกอันหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการที่เป็นพวกโรงแรมร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือเป็นผู้แทนจำหน่ายเนี่ยงานนี้ก็มีความสำคัญเพราะคุณจะเห็นสินค้าที่ดีที่สุดของโลกจากทั่วโลกจริงๆนะครับจากร้อยกว่าประเทศที่ที่ออกงานนี้ที่เป็นงานที่ดีที่สุดของโลกนะอันนั้นก็คือจะได้เกิดไอเดียเกิดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับ
Products are very much loved all over the world. Yeah? And Ambiente presents you the world. We are not talking about Thai products in Germany, not only Thai products in Europe. We bring you the world, and what you're doing with your products is in the hands of the producers. Yeah? If they want to sell globally, they have to come. Yeah? What I know is that Thai products are very much loved all over the world, but you're not alone. Yeah? There are some other countries who also have nice products. So it is a competition, but competition is good. It makes you better, better and better. Yeah? And the most money earns This one who win won the competition.
ก็เมื่อสักครู่นะคะในส่วนของคำถามที่ว่าเป็นแล้วผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยจะเข้าไปอยู่ในสาสากลได้ยังไงผ่านผ่านทางเมซ่าเออเมสเซ่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะคะก็คือทางทางตัวคุณสเตฟานก็บอกว่า สินค้าไทยเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลกก็จริงนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกเหมือนกันหลายๆตัวที่ก็ยังมีคนอื่นเขาชื่นชอบด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการแข่งขันอย่างที่กล่าวมานะคะแล้วก็ แต่ การที่สินค้าไทยจะเข้าไปอยู่ในตลาดของ สากลต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้อยู่ในมือของตัวผู้จัดงานนะคะจะอยู่ในมือของ ผู้ผลิตสินค้าเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพราะเพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงก็อาจจะต้องทำการบ้านมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Yes, um, if we are talking about sustainability, I have to mention one thing first. We are a sustainable company because our history goes back eight hundred years. We are still in this planet. Yeah? Khun Nikom and his team from Worldex, yeah, we are working together more than twenty-five years. Yeah? So we are reliable partners. Yeah, and that's a, also a sustainable thing. Let me tell you, we have sustainable products uh, on our trade show. We have a special program uh, for that uh, on the trade show. And yeah, we try to make our carbon print as small as possible. Yeah. But anyhow, yeah, it is even better that you are five days in Frankfurt, yeah, and see the world of one hundred seventy countries in Frankfurt. It's better to be five days in Frankfurt than traveling five months around the globe to visit these companies in their country. So overall, I have to say it's better to fly to a trade show. Must not be Frankfurt, it can be Munich, can be Sydney, can be uh, Shanghai, but it is better to fly to this show on the spot than to travel the world um, much more.
ก็ในส่วนของ งานนี้ก็มีการ รณรงค์การใช้ sustainability เข้ามา เพื่อรณรงค์หรือว่าดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาใน กิจกรรมนี้นะคะ เนื่องจากว่าทางตัวของทางบริษัทเองก็อยู่มานานแล้วก็ก็ยังและก็ยังอยู่ต่อไปนะคะแล้วก็มีการ ร่วมมือกับทางคุณนิคมใช่ไหมคะก็ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยัง ตรงนี้ก็ยังมีมีรณรงค์อยู่แล้วก็ มีทั้ง ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมเรื่องนี้ด้วยมีโปรแกรมต่างๆด้วยนะคะแล้วก็พยายามที่จะใช้คาร์บอนฟรินให้น้อยลงที่สุดนะคะแล้วก็ทางคุณสเตฟานก็เสริมมาว่า การที่เราจะไป นิทรรศการต่างๆ exhibition ต่างๆ หรือไปไปแฟร์ต่างๆนะคะ เราก็สามารถไปได้ค่ะ แต่ว่าแฟร์ตรงนี้กิจกรรมนี้มีอยู่ ห้า วัน ซึ่งคุณ ถ้าเทียบแล้วอะค่ะ เดินทางมาที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย ห้า วัน กับเดินทางไปดูสินค้าต่างๆ รอบโลกที่ที่ที่จะต้องมาจัดในนี้อาจจะใช้เวลาถึง ห้า เดือนเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นมันน่าจะดีที่สุดที่ทุกคนมามาร่วมกันที่นี่ค่ะ มาดูที่นี่ใช้เวลาน้อยที่สุดด้วยค่ะ
งาน Ambiente แฟรงก์เฟิร์ตเป็นงานดีสุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยมันก็หนักสุดในโลกเหมือนกันนะเพราะผู้ซื้อตัวจริงมาหมดเพราะฉะนั้น พวกเราที่ไปแล้วไปต่อเนื่องก็ประสบความสำเร็จเพราะคุณมีการพัฒนารูปแบบสินค้าต่อเนื่องเพราะคุณได้คุยกับทางผู้ซื้อตัวจริงนะครับอันนี้ก็คือ ความสวยงามของงาน trade fair ระดับโลกลักษณะนี้ครับ